อ่าสมมุติว่าอุปัชฌาย์ขาดจากความเป็นพระ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะโยม เพราะถ้า ยังมีสงฆ์หมู่สงฆ์ครบอยู่ นะ ยังมีหมู่สงฆ์ครบอยู่ก็ บวชได้เหมือนเดิม ใครจะไปรู้ว่าขาดหรือไม่ขาดเนาะ แต่ท่านท่านดูก็คือ ครบสงฆ์ไหม แล้วสงฆ์ในที่นั้นต้องเผื่อไว้ด้วยนะ ต้องเผื่อไว้ด้วย ให้มันมีสงฆ์สมบูรณ์ มากกว่าไม่สมบูรณ์ ก็ถือว่าใช้ได้ เนาะ เป็นพระเหมือนเดิม นะ เป็นพระเหมือนเดิมอุปัชฌาย์ก็คือเพียงเป็นเพียงหน้าที่เพ่ง อุปชาผู้เข้าไปเพ่งเพ่งตรวจสอบ นะ อุปชา ชานะแปลว่าเพ่งอุปะคือเข้าไป เข้าไปเพ่ง เพ่งก็คือพวกใครจะมาบวชต้องผ่านการเพ่งด้วยอุปชานะท่านเพ่งดูแล้วว่าเหมาะสมในการบวชหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วการยัตติก็คืออ่า ก็คือยัตติเข้าหมู่สงฆ์ไง สมมุติเข้าหมู่สงฆ์ยัตติ ไม่ได้เกี่ยวเนาะอุปัชฌาย์ถึงแม้ว่าจะเป็นขาดจากความเป็นพระอะไรก็ตาม มันก็ไปยังเป็นสงฆ์เหมือนเดิมเพราะมันเป็นมันเป็นสงฆ์ ที่รวมกันแล้วแล้วยัตติ บุคคลผู้มาขอบวชนั้นสมมุติขึ้นมาเป็นสงฆ์แล้ว เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สมมุตินั่นแหละโยมเป็นสมมุติ แต่เราก็ทำตามสมมุติให้มันถูกต้องเนาะ